คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่าต้นมะพร้าวบางต้นค่ะถึงแม้จะดูแลดี แต่สุดท้ายกลับยืนต้นตาย หรือเจอปัญหาทำให้ใบไม่สวยงาม แล้วก็ไม่ให้ผลผลิตด้วย ทั้งนี้ค่ะมีมาจากหลายสาเหตุด้วยกัน ส่วนหนึ่งคือปัญหาที่มาจากหนอนหัวดำมะพร้าว โดยเกษตรกรก็แก้ไขปัญหา โดยการใช้ศัตรูธรรมชาติ ที่เรียกว่าแตนเบียนบาคอน มาแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้ค่ะ โดยแตนเบียนบาคอนนะคะเป็นศัตรูธรรมชาติที่สามารถควบคุมหนอนหัวดำมะพร้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยแตนเบียนบาคอน ซึ่งเป็นแตนเบียนชนิดภายนอก จะวางไข่บนตัวหนอนหัวดำมะพร้าว โดยก่อนวางไข่นั้นแตนเบียนเพศเมียจะใช้เข็มแทงเข้าไปในตัวหนอน แล้วก็ปล่อยสารชนิดหนึ่งออกมาทำให้หนอนเป็นอัมพาตแล้วจึงวางไข่บนตัวหนอนค่ะ เมื่อไข่ฟักออกมาเป็นตัวหนอนจะดูดกินน้ำเลี้ยงในตัวหนอนทำให้ตัวหนอนนั้นตาย เมื่อครบอายุหนอนของแตนเบียนนะคะ จะปล่อยตัวออกจากหนอนหัวดำมะพร้าว แล้วก็ถักลังเพื่อเข้าดักแด้ และออกเป็นแตนเบียนบาคอนรุ่นต่อไป และนอกจากหนอนหัวดำมะพร้าวแล้ว แตนเบียนบราคอนยังสามารถทำลายหนอนได้อีกหลายชนิดด้วยกัน เช่น หนอนผีเสื้อข้าวสาร หนอนเจาะลำต้นข้าวโพด และหนอนเจาะยอดมะเขือเป็นต้นค่ะ เรื่องของรูปร่างแล้วก็ลักษณะของแตนเบียนบาคอนนะคะ ตัวเต็มวัยมีสีน้ำตาลดำ เพศเมียค่ะส่วนท้องค่อนข้างอวบอ้วน และหนวดสั้นกว่าเพศผู้ มีอวัยวะวางไข่สีดำแหลมยาวประมาณ 1 มิลลิเมตร เพศเมีย 1 ตัวนะคะ สามารถวางไข่ได้เฉลี่ย 229 ฟอง มีอายุประมาณ 24-53 วัน ส่วนไข่นั้นมีลักษณะที่เรียวยาวค่ะ แล้วก็สีขาวขุ่น ไข่เป็นฟองเดี่ยวหรือว่ากลุ่มนะคะ 2-8 ฟอง เมื่อกลายเป็นตัวหนอนจะมีลักษณะหัวแหลมท้ายมน ไม่มีขา มีสีครีม แล้วก็จะเกาะดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ภายนอกตัวหนอน เมื่อหนอนโตเต็มที่แล้วจะเข้าดักแด้โดยการถักใยสีขาวรอบตัวเอง และเข้าดักแด้อยู่ภายใน ในการใช้แตนเบียนบาคอนควบคุมศัตรูพืชนั้นนะคะ ปล่อยในอัตรา 200 ตัวต่อไร่ ปล่อยในช่วงเช้า ให้กระจายทั่วแปลง ติดต่อกัน 5-7 ครั้งในทุก 7 วันค่ะ แล้วก็ในการปล่อยนะคะจะสังเกตได้ว่าปล่อยง่ายๆค่ะเมื่อแตนเบียนนั้นอยู่ในถ้วยก็ยกถ้วยแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดออกง่ายๆแบบนี้เลยแตนเบียนก็จะทำหน้าที่บินไปตามยอดมะพร้าวเองค่ะโดยวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เกษตรกรหันมานิยมใช้ไม่ต้องใช้สารเคมีแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยล่ะค่ะ